สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/2 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะเนาะอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราเพิ่งเจอกันเป็นชั่วโมงแรกนะคะ ในวันนี้เนาะในภาคเรียนที่ 2 นะคะนักเรียนเราก็เหลือเนื้อหานะคะที่เราจะเรียนนะคะ ไม่กี่หน่วยการเรียนรู้แล้วนะคะนักเรียนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เหลือเราก็จะนะคะทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนไปตั้งแต่ชั้นป .4 ป .5 ป .6 เนาะนักเรียนเพื่อที่นักเรียนจะได้นำความรู้นะคะ ไปใช้สอบเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ แล้วก็ไปใช้ในการทดสอบข้อสอบกลาง ซึ่งเป็นข้อสอบ O-NET ด้วยนะคะอ่ะดังนั้นนะคะ วันนี้เนาะเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะคะนักเรียนรู้จักเทคโนโลยีอวกาศไหมลูกรู้จักเทคโนโลยีอวกาศไหมคะรู้จักไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักนะคะ บางคนไม่รู้จักที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่นะคะนักเรียนเนาะในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนี้นะคะนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนก็จะชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุก ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่จะไกลตัวเราไปนิดนึงนะคะนักเรียนเนาะแต่นักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยชอบแล้วก็อยากที่จะศึกษาค้นคว้านะคะสอบถามถึงข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ นักเรียนเราสามารถศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศได้ในหลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะนักเรียนเนาะ ในทีวีสารคดีต่างๆนะคะนักเรียนหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อย่างเช่น TikTok นะคะ อย่างเช่น Instagram นะคะ ซึ่งก็จะมี user นะคะที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งการดูหนัง หรือการดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศด้วยนะคะ นักเรียนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นักเรียนจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะนะคะพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไงนะคะ มนุษย์นะคะในสมัยก่อนเนี่ยเนาะนักเรียนก็มีความสนใจที่จะศึกษานะคะเทคโนโลยีอวกาศ วัตถุท้องฟ้านะคะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนานะคะนักเรียนอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อไปสำรวจวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ด้านนอกโลกเนาะนักเรียนก็เลยกำเนิดเป็นเทคโนโลยีอวกาศขึ้นมาในสมัยก่อนเนี่ยนะคะนักเรียนไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบันเนาะนักเรียนไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์นะในสมัยก่อนจึงสำรวจวัตถุท้องฟ้าโดยใช้ตาเปล่านะคะนักเรียนแต่มันอยู่ไกลมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียนอย่างดวงดาวดวงจันทร์แบบนี้นะคะ เราก็เห็นเขาอยู่ไกลๆแค่นั้นเนาะนักเรียนนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้พัฒนานะคะนักเรียนเนาะมาใช้กล้องโทรทัศน์นะคะนักเรียนกล้องโทรทัศน์ก่อนนะคะ กล้องโทรทัศน์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะคะสำหรับส่องดูวัตถุท้องฟ้านะคะที่อยู่ไกลนะคะจากโลกมากๆได้นะคะนักเรียนเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงไกลที่จะ แบบว่าดาวพลูโตอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะนักเรียนก็ในขณะที่แบบว่าเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาจันทรุปราคาหรือนะคะเราก็ฟังข่าวสารเนาะว่าเกิดนะคะปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์นะคะหรือดวงดาวอังคารเนี่ยค่ะโคจรเข้ามาใกล้โลกนะคะเราก็จะสามารถใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยในการดูด้วยนะคะนักเรียนเนาะแล้วก็มีการพัฒนานะคะ สร้างยานขนส่งอวกาศนะคะเพื่อส่งอุปกรณ์ไปใช้สำรวจอวกาศนะคะและก็คือสร้างจรวดขึ้นมาแล้วก็สร้างยานขนส่งอวกาศนะคะแล้วก็มนุษย์เนี่ยมีการพัฒนาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนรัสเซียสหรัฐอเมริกานะคะญี่ปุ่นนะคะต่างๆเหล่านี้เนาะก็ได้มีการพัฒนานะคะเทคโนโลยีอวกาศแข่งกันขึ้นมานะคะในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการนำเทคโนโลยีอวกาศนะคะบางประเทศมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่น การใช้ดาวเทียมทรัพยากรอากาศการใช้ดาวเทียมการพยากรณ์อากาศนะคะ อย่างทุกคนเนี่ยในโทรศัพท์มือถือเนาะโทรศัพท์ของเราเป็นสมาร์ทโฟนนะคะนักเรียนเนาะสามารถมีแอปพลิเคชันสำหรับดูการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้3วัน7วัน1สัปดาห์ข้างหน้าหรือ1เดือนข้างหน้านะคะซึ่งข้อมูลการพยากรณ์อากาศในโทรศัพท์เนี่ยนะคะนักเรียนมันก็ไปดึงเอาข้อมูลนะคะจากดาวเทียมสำรวจ การพยากรณ์อากาศที่อยู่นอกโลกนะคะนักเรียนส่งข้อมูลมาให้กับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของเราหรือแม้กระทั่งการสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะคะอุปกรณ์ในการวัดชีพจรและการเต้นของหัวใจนะคะการทำหมวกนิรภัยชุดกีฬานะคะซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นการนะสร้างจากแนวคิดนะคะของเทคโนโลยีอวกาศนั่นเองนะคะนักเรียนเราลองมาดูนิดหนึ่งนะว่าตัวอย่างของเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยที่เรานำมาใช้บนโลกเนี่ยมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งค่ะนักเรียนค่ะ อาหารของนักบินอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องเป็นอาหารแบบผงแบบแห้งหรือแบบแช่เยือกแข็งนะคะนักเรียนเนาะเราจะเรียกว่าแบบแช่เยือกแข็งนะคะนักเรียนแบบแช่เยือกแข็งซึ่งแบบแช่เยือกแข็งเนี่ยนะคะหรือเราจะเรียกว่า freeze dry นะคะนักเรียน freeze dry นะคะต้องเป็นอาหารที่มีน้ำหนักเบาแต่ต้องมีสารอาหารครบถ้วนนะคะนักเรียนเพื่อว่านักบินเนี่ยจะได้รับพลังงานให้มากที่สุดเก็บไว้ในร่างกายใช้มากที่สุดแล้วนักบินเนี่ยจะต้องกินนะคะกินแบบว่าไม่ได้กินปริมาณเยอะๆนะเหมือนเรากินอาหารบุฟเฟ่อะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะนักเรียนจะต้องอัดอาหารเหล่านั้นนะคะทำอยู่ในรูปที่สามารถที่จะ รับประทานได้ง่ายนะคะได้ให้พลังงานสูงแล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนนั่นเองนะคะเราก็ได้นำเอาความรู้ตรงนี้นะคะนักเรียนเนาะมาใช้ในการพัฒนานะคะอาหารแห้งบนโลกนะคะนักเรียนเราก็ได้ผลิตอาหารแบบแช่เยือกแข็งหรือ freeze dry ขึ้นมานะคะซึ่งครูมีรูปภาพประกอบเห็นไหมคะนักเรียนเนาะอันนี้คือเป็น อาหารนะคะแช่แข็งนะคะนักเรียนเนาะแบบ freeze dry นะคะอาหารแช่เยือกแข็งเนาะนักเรียนข้างบนค่ะข้างบนซ้ายมืออันนี้เป็นอาหารของนักบินอวกาศนะคะนักเรียนเนาะนักเรียนก็จะเห็นว่าอาหารเนี่ยก็จะถูกอัดนะคะนักเรียนเนาะอยู่ในผลิตภัณฑ์ขนาดเล็กนะคะเพื่อให้สะดวกต่อการรับประทานนะคะแล้วก็ต้องให้ได้รับพลังงานที่สูงได้สารอาหารครบถ้วนเห็นไหมคะนักเรียนมีทั้งรูปแบบผงนะคะอัดแท่งเนาะแล้วก็รูปแบบเจลนะคะนักเรียนแบบนี้เป็นเจลลี่เนาะนักเรียนเป็นเจลลี่นะคะซึ่ง อย่างเนี้ยค่ะเจลลี่เนี่ยเนาะในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้นำมานะคะใช้พัฒนาเป็นคอลลาเจนนะคะตอนนี้คอลลาเจนใครที่ทำแบรนด์แบบคอลลาเจนแบบเจลลี่เนี่ยนะคะก็จะได้รับความนิยมนะคะเนาะได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะคะเพราะว่ามันเป็นการรับประทานที่ง่ายแล้วก็ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยนะคะที่เรารู้จักนะคะการเป็นประจำนะคะแล้วก็กำลังเป็นที่ฮิตยอดฮิตเลยตอนนี้ก็คือ ผักกรอบอะค่ะนักเรียนเคยกินไหมลูกผักกรอบ ผักกรอบเคยกินไหมคะผักกรอบ
เคยค่ะ
นะคะทุกคนเคยกินผักกรอบใช่ไหมคะนักเรียนอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่เรียกว่า
เคย ครับ
freeze dry นะคะว่านๆเก็บโทรศัพท์ก่อนนะคะฟังครูสอนก่อนนะคะ เนาะผักกรอบเนี่ยนะคะนักเรียนก็เป็นหนึ่งในกระบวนการ freeze dry นะคะนักเรียนซึ่งนะคะก็วิธีการกระบวนการเนาะนำผลิตภัณฑ์นะคะมาใส่ถาดนะคะแล้วก็ต้องนำไปแช่แข็ง แล้วก็ผ่านการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งนะคะนักเรียนเราก็จะได้เป็นอาหารออกมานะคะนักเรียนเนาะเป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปนะคะนักเรียนหรือเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะเราก็จะนำไปบรรจุแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้านะคะสามารถรับประทานได้เลยประมาณนี้อันนี้คือกระบวนการ freeze dry นะคะ ต่อไปค่ะล้อนะคะนักเรียนล้อรถนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นภาพของล้อของยานอวกาศนะคะนักเรียนที่ใช้ลงไปใช้สำรวจนะคะพื้นผิวของดาวเคราะห์นะคะอันนี้เป็นรูปภาพจำลองเฉยๆนะคะนักเรียนเป็นรูปภาพจำลองเฉยๆเห็นไหมคะนักเรียนว่าล้อของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นผิวที่ขรุขระนะคะนักเรียนเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานนะคะเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานดังนั้นค่ะมนุษย์ก็จึงได้แนวคิดจากล้อนะคะตรงนี้เนี่ยนำมาใช้เป็นล้อยางรถวิบากค่ะนักเรียนนะคะเห็นไหมว่า ล้อของยางรถวิบากเนี่ยเนาะมันก็จะมีดอกยางที่ค่อนข้างใหญ่นะมีล้อที่ค่อนข้างใหญ่และแข็งแรงนะคะเพราะว่าถ้าใครที่เคยไปเที่ยวดอยเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าทางมันจะลำบากมากใช่ไหมคะนักเรียนใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะนักเรียนธรรมดาที่เราขี่ในเมืองแบบนี้ไม่ได้นะคะรถพังแน่นอนนะคะเราก็จะล้มด้วยดังนั้นนะคะเราจึงต้องใช้ล้อนะคะแบบนี้นะคะลูกเนาะ ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปนะคะตัวอย่างที่3กล้องนะคะนักเรียนกล้องถ่ายภาพนะคะนักเรียนเนาะในอวกาศเนี่ยนะคะนักบินอวกาศจะต้องใช้กล้องถ่ายภาพขนาดเล็กและสามารถพกพาได้สะดวกและที่สำคัญค่ะคือจะต้องมีความคมชัดระดับ Full HD นะคะเพื่อที่จะเก็บภาพเก็บข้อมูลนะคะวัตถุท้องฟ้าหรือสิ่งต่างๆที่เขาพบนะคะบนอวกาศนะคะกลับลงมาสู่นะคะคนบนโลกได้ศึกษานะคะเราก็นะคะพัฒนากล้องนะคะโทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะคะเห็นไหมว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะกล้องถ่ายรูปเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะพกพายากเนาะนักเรียนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องไปไหนไม่ต้องพกกล้องไปเลยนะคะนักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะคะถ่ายรูปแทนกล้องได้เลยนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะภาพนะคะนักเรียน อันนี้เป็นภาพที่ได้จากนะคะนักเรียนเนาะเป็นภาพที่ได้จากการถ่ายภาพของนักบินอวกาศนะคะนักเรียนบน อวกาศนี้มีการเซลฟี่นิดนึงเห็นไหมคะนักเรียนดูดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นกล้องนะคะที่เขาจับอยู่นะคะมีขนาดเล็กนะคะต้องพกพาได้ง่ายเพราะว่าเห็นไหมคะนักเรียนดูชุดแค่ชุดก็นะคะพลุงพลังพอแล้วเนาะถ้าแบบว่ากล้องอีกนะคะมันก็จะกลายเป็นภาระนะคะนักเรียนดังนั้นกล้องจะมีขนาดเล็กและก็มีขนาดคมชัด Full HD แบบนี้เห็นไหมคะอันนี้คือกล้องของ iPhone 13 ค่ะ iPhone 13 Pro Max ใหม่ล่าสุดเห็นไหมนักเรียนเวลาเราเลือกซื้อโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งในฟังก์ชันที่เราจะเลือกซื้อนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของกล้องใช่ไหมคะนักเรียนเป็นเรื่องของกล้องนะคะถ้ากล้องสวยอ่ะเราก็ตัดสินใจได้ง่ายนะคะนักเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันนะคะที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันเนาะโอเคนะคะอ่ะต่อไปนะคะคือเครื่องกรองน้ำในอวกาศนะคะนักเรียนเครื่องกรองน้ำในอวกาศนะคะอันนี้เนาะคุณครูก็มีภาพนะคะเป็นรูปภาพของนักบินอวกาศนะคะนักเรียนที่อยู่ในยานอวกาศนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำเห็นไหมคะระบบกรองน้ำที่เขาใช้นะคะก็คือเขาก็จะ ข้อมูลบอกว่าต้องใช้น้ำมาจากไหนล่ะนักเรียนไม่สามารถขนน้ำขึ้นไปได้เยอะขนาดนั้นก็ต้องใช้น้ำจากปัสสาวะจากร่างกายของเราเนี่ยนะคะนำมากรองนะคะนักเรียนเห็นไหมเขาก็ผ่านกระบวนการเครื่องกรองต่างๆนะคะนักเรียนเอากลับมาเป็นน้ำที่สามารถนำมาใช้ในการบริโภคได้คือเอามากินได้อีกรอบนะคะนักเรียนมันจะต้องเซฟนะคะทุกอย่างที่สุดนะคะนักเรียน ระบบเครื่องกรองน้ำนี้นะคะเราก็นำมาใช้พัฒนาในการนะคะทำระบบกรองน้ำของสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะระบบกรองน้ำของสระว่ายน้ำเนาะนักเรียนดังนั้นเนี่ยนะคะก็เครื่องกรองน้ำของสระว่ายน้ำเนี่ยนะคะมันก็จะเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยก็จะเก็บเอาน้ำนะคะผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำใหม่นะคะนักเรียนเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเติมน้ำไปเนี่ยนะคะนักเรียนเป็นการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติน้ำค่อนข้างเยอะนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยมันจึงมีการใช้น้ำแบบวนเวียนแบบนี้เนาะนักเรียนนะคะต่อไปค่ะนักเรียนคะเทคโนโลยีอวกาศนะคะอันที่5ตัวอย่างนะคะคือชุดหูฟังของนักบินอวกาศนะคะชุดหูฟังของนักบินอวกาศนะคะนักบินอวกาศเนี่ยหูฟังของเขาจะเป็นหูฟังแบบไร้สายเห็นไหมถ้าเรียนสังเกตค่ะนักบินอวกาศคนนี้อยู่ประเทศอะไรลูก อยู่ประเทศอะไรใครรู้บ้าง
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นครับ
นักเรียนดูตรงไหนคะดูตรงไหน
ตรงแขนค่ะ
ตรงแขน
ดูตรงนะคะดูตรงสัญลักษณ์ใช่ไหมคะเนาะสัญลักษณ์ประเทศนะคะนี่คือนักบินจากประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมคะนักเรียนเนาะเขาจะใช้หูฟังแบบไร้สายเราก็ได้นำแนวคิดเหล่านั้นนะคะนักเรียนมาประยุกต์ใช้ในการสร้าง AirPods หรือ EarPods นะคะนักเรียนเนาะอย่าง Apple นะคะบริษัท Apple นะคะก็บริษัทที่ผลิต iPhone iPad นะคะก็เป็นบริษัทแรกๆนะคะที่ผลิต AirPods หรือ EarPods ออกมานะคะให้กับ มนุษย์ได้ใช้นะคะเป็นหูฟังแบบไร้สายนะคะแบบนี้เนาะนักเรียนมันก็จะมีการชาร์จนะคะแบตเตอรี่ในตัวแบบนี้เลยนะคะนักเรียนแต่ข้อเสียก็คือนะคะต้อง ระมัดระวังในการเก็บรักษานิดนึงเพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหายนะคะนักเรียนถ้าหายก็ซื้อใหม่ 4-5 พันนะคะนักเรียนถ้าหายก็ซื้อใหม่ 4-5 พันนะคะถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเนาะนักเรียนที่ค่อนข้างแพงนะคะนักเรียนต้องเรียนเก่งๆเนาะเรียนอีกหน่อยเก็บเงินซื้อ Apple นะคะเก็บเงินซื้อ iPhone iPad เองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน สักครู่นะคะกดไม่ไปตอนนี้ นะคะฉนวนหุ้มยานอวกาศค่ะลูกฉนวนหุ้มยานอวกาศนะคะนักเรียนมนุษย์ก็ได้นำมาสร้างเป็นผ้าห่มอวกาศนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพของฉนวนหุ้มยานอวกาศนะคะนักเรียนอันนี้คือมันจะคล้ายๆกับฟลอยด์เนาะนักเรียนที่มันจะเป็นสีเงินเงินขาวๆนะคะนักเรียนอันนี้ก็จะกันได้ทั้งความร้อนและก็ความเย็นเลยนะคะนักเรียนเพราะว่า สภาพอากาศเนี่ยนอกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนมันสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะนักเรียนมีทั้งอากาศร้อนและอากาศเย็นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะมนุษย์ก็จึงได้นำแนวคิดนี้ในการทำเป็นผ้าห่มอวกาศเห็นไหมคะนักเรียนมันก็จะมีความบางนะคะไม่ต้องห่มเวลาหนาวก็ไม่ต้องห่มผ้านะคะนักเรียนหลายชั้นนะคะนักเรียนเวลาร้อนนะคะนักเรียนถ้าเอามาคลุมมันก็จะเย็นประมาณแบบนี้นะคะนักเรียนมันก็จะป้องกันความร้อนป้องกันแสง UV เข้ามาหาผิวของเรานะคะอันนี้เนี่ยในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยเห็นใครใช้นะคะนักเรียนเราก็จะเห็นได้เนาะนักเรียนในแวดวงของดาราศาสตร์นะคะนักเรียนทางยุโรปทางฝรั่งเขาเนาะเขาใช้นะคะ ผ้าห่มอวกาศนะคะนักเรียนหนาวก็ได้ร้อนก็ได้นะคะอันนี้เป็นความรู้ที่นักเรียนนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้เนาะถูกเนาะ เดี๋ยวนะคะ ต่อไปขยะอวกาศลูกหนูรู้จักขยะอวกาศไหมคะรู้จักขยะอวกาศไหมคะ รู้จักไหมคะ
ไม่ครับ
แม้เราไม่รู้จักขยะอวกาศเลยเห็นไหมนักเรียนอันนี้คือเป็นความรู้นะคะที่นักเรียนเนี่ยนะเป็นความรู้ใหม่สำหรับบางคนเนาะนักเรียนแต่บางคนก็ทราบแล้วว่านะคะนอกโลกของเรามีขยะอวกาศอยู่นะคะขยะอวกาศเนี่ยก็คือเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วถูกทิ้งไว้ในห้วงอวกาศแต่มันไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่จะทิ้งขยะนะคะนักเรียนอวกาศได้เนาะต้องเป็นนักบินอวกาศใช่ไหมคะ
คือเศษซากอ่ะ
วัตถุนะคะหรือขยะอวกาศส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยานอวกาศที่ปลดระวางแล้วนะคะก็คือยานอวกาศที่ไม่ใช้งานแล้วนะคะนักเรียนวัตถุที่ถูกสลัดทิ้งในระหว่างภารกิจ ประมาณแบบนี้นะคะส่วนของเครื่องจักรส่วนของดาวเทียมที่มันหลุดนะคะนักเรียนหรือชำรุดหรือที่เสียไม่ใช้งานแล้วนะคะเขาจะไม่เอากลับเข้ามาในโลกแล้วนะคะนักเรียนเขาก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะนักเรียนที่อวกาศนั่นแหละมันก็จะลอยเคว้งคว้างอยู่เต็มอวกาศหมดเลยนะคะนักเรียนเนาะแล้วก็ มันจะถูกเผาไหม้นะคะนักเรียนเนาะแล้วก็ หายไปเองนะคะบนชั้นบรรยากาศนะคะนักเรียนเนาะอันนี้นะคะแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะคะนักเรียนใช้ระยะเวลาทำไมเขาถึงไม่เอากลับ คืนมาที่โลก เพราะว่าโลกเนี่ยมีแรงดึงดูดใช่ไหมคะนักเรียนและโลกมีแรงดึงดูดอย่างเช่นจรวดใช่ไหมคะนักเรียนส่งจรวดขึ้นไปปุ๊บมันก็ต้องมีส่วนที่ต้องสลัดทิ้งนะนักเรียนเนาะเป็นส่วนที่ต้องสลัดทิ้งแน่นอนค่ะมันก็จะลอยเคว้งคว้างอยู่แบบนี้นะคะนักเรียนเราจะไม่เอากลับเข้ามาในโลกนะคะอย่างที่ครูบอกว่าโลกมันมีแรงโน้มถ่วงนะคะพอมันถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงปุ๊บนะคะวัตถุเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะเนาะนักเรียนนะคะมันเวลามันตกใส่หลังคาบ้านนะคะทะลุนะคะเป็นอันตรายต่อคนบนโลกด้วยนะคะนักเรียนดังนั้นเขาก็จึงทิ้งไว้ที่ห้วงอวกาศนั่นแหละนะคะนักเรียน นะคะ ขยะอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะมันก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรต่อมนุษย์นะในโลกเท่าไหร่แต่นะคะนักเรียนแต่มันจะมีผลกระทบทางอ้อม อย่างเช่นนะคะนักเรียนมันลอยเคว้งคว้างอยู่นะคะนักเรียนเต็มอากาศเต็มอวกาศไปหมดเลยนะคะนักเรียนบางครั้งเนี่ยมันพุ่งชนดาวเทียม ซึ่งดาวเทียมเนี่ยเราใช้ประโยชน์นะคะในการบอกตำแหน่งเนาะอย่างเช่นเป็นดาวเทียมที่บอก GPS บอกตำแหน่งต่างๆนะคะนักเรียนดาวเทียมสื่อสารเห็นไหมนักเรียนอย่างบ้านนักเรียนเนี่ยนะคะ ทีวีหรือโทรทัศน์นะคะนักเรียนเนาะบางบ้านเนี่ยนะคะจะใช้เป็นจานดาวเทียมอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ ถ้าเกิดว่าขยะอวกาศเหล่านี้มันพุ่งชนดาวเทียมนะคะนักเรียนดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมโทรทัศน์ของเราเนี่ยมันก็ทำให้คลื่นนะคะนักเรียนตรงนั้นเนี่ยหายไปหรือได้รับผลกระทบอะไรประมาณแบบนี้ค่ะมันก็เป็นผลกระทบทางอ้อมมากกว่านะคะนักเรียนบางครั้งเนี่ยทำให้ธุรกรรมทางการเงินเสียหายก็คือนะคะเราไม่สามารถโอนเงินได้นะคะแอปพลิเคชันทางการเงินเนี่ยล้ม ประมาณแบบนี้นะคะนักเรียนล่มเนาะไม่ใช่ล้มนะคะล่มเนาะนักเรียนก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนักเรียนไม่ถึงกับเป็นงานเนาะนักเรียนแต่อยากให้นักเรียนไปค้นคว้าฟังให้ดีนะคะคุณครูให้นักเรียนไปค้นคว้านะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์เทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนไป search นะคะเว็บไซต์ Google ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าเนาะภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศนะคะไม่ต้องซ้ำกันนะลูกไม่ต้องลอกกันค่ะอันนี้มันเป็นของใครของมันถ้าใครลอกกันเนี่ยดูได้ง่ายมากเลยนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นไม่ต้องลอกกันนะคะขอ5เรื่องค่ะ หาชื่อมา1 2 3 4 5 5เรื่องนะคะนักเรียนเนาะแล้วนักเรียนก็อ่านนิดนึงว่าเรื่องนั้นน่ะนะคะมันเกี่ยวข้องกับอะไรหรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยนะคะนักเรียนเนาะอาจจะเคยนะคะ ไปดูภาพยนตร์เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะนักเรียนเนาะนักเรียนก็สามารถมาแบ่งปันกับเพื่อนได้นะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างครูเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะคะคุณครูก็ได้นำเสนอมาอันนี้เป็นภาพยนตร์ของ Netflix นะคะนักเรียนเป็นภาพยนตร์ของ Netflix เนาะซึ่งยังไม่ฉายนะคะจะเข้าฉายเดือนธันวานะคะซึ่งครูก็รออยู่นะคะนักเรียนอันนี้ค่ะพี่เกาส่งเข้าประกวดนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนมันก็จะผลิตโดยนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะประเทศรัสเซีย จีนญี่ปุ่นนะคะนักเรียนแต่นะคะเกาหลีส่งเข้าประกวดนะคะเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกในอนาคตที่น้ำดื่มและอาหารกำลังจะหมดไปทุกพื้นที่บนโลกเนี่ยกำลังจะแห้งแล้งเป็นทะเลทรายนะคะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยนะคะได้รับนะคะทำหน้าที่พิเศษนะคะเป็นหน่วยพิเศษนะคะเฉพาะกิจส่งไปยังฐานวิจัยบนดวงจันทร์นะคะนักเรียนเพื่อที่จะไปสำรวจบนดวงจันทร์ว่าจะสามารถนะคะนำมนุษย์โลกเนี่ย ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ได้ไหมนะคะเราจะต้องรอดูเนาะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบนี้นะคะเรื่อง Silent Sea นะคะนักเรียน The Silent Sea เนาะนักเรียนนะคะฉายทาง Netflix นะคะในเดือนธันวาคมอันนี้ครูก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะนักเรียนรอเพราะว่ามันก็เป็นความรู้อะค่ะนักเรียนอย่างบางครั้งเนี่ยเนาะนักเรียนเวลาเราดูภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ได้มีพระเอกนางเอกนะแต่ว่ามันเป็นแค่ตัวเอกนะคะนักเรียนอย่างภาพยนตร์เกาหลีหลายเรื่องนะคะนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศอย่าง Time Machine นักเรียนเคยรู้จักไหมลูก Time Machine รู้จักไหม รู้จักไหมนะคะหลายคนไม่รู้จักเนาะ
ไม่ครับ
Time Machine เนี่ยมันเป็นเหมือนมันก็เป็นเทคโนโลยีอวกาศนะเรียนในภาพยนตร์เนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนที่ขนส่ง นะคะสำหรับคนที่อยู่โลกอนาคตอ่ะกลับมาสู่อดีตนะคะกลับมาสู่อดีตได้อะไรประมาณแบบนี้นะคะนักเรียนมันเป็นเรื่องราวที่แบบพระเอกอ่ะเก่งวิทยาศาสตร์มากเลยเก่งฟิสิกส์เก่งคณิตศาสตร์นะคะเวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาสามารถนำวัสดุอุปกรณ์รอบตัวเขาเนี่ยนะคะมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อะไรแบบนี้ครูก็ดูแล้วมันก็ได้ความรู้นะคะนักเรียนเนาะแล้วก็ เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจอะค่ะนักเรียนในการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์นะคะในการที่จะศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นนะคะนักเรียนเนาะหรือใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะมนุษย์ต่างดาวมีจริงไหมอะไรแบบนี้มาก่อนนะนักเรียนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีแอปพลิเคชันไม่มีโซเชียลแบบนี้ครูต้องไปนะคะห้องสมุดนะคะไปค้นหนังสือดูว่ามีหนังสืออะไรที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวบ้างอะไรแบบนี้นะคะก็จะแย่งกับเพื่อนนะคะยืมมาอ่าน อะไรประมาณแบบนี้นะคะเนาะดังนั้นเนี่ยให้นักเรียนเขียนในสมุดนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อยเนาะ5ข้อค่ะนะคะภาพยนตร์เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศนะคะนักเรียนไปค้นคว้าได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นงานนะคะสำหรับ วันนี้นะคะนักเรียนเนาะตอนนี้ใครมีคำถามหรือใครที่มีข้อสงสัยที่จะสอบถามครูไหมคะ มีไหมคะลูก มีไหมคะ
ครับให้ส่งวันไหนเหรอครับ
โอ้ส่งตอนนี้เลยค่ะลูกก็ส่งนะคะเดี๋ยวหลังจากที่ออกจากห้องนักเรียนก็ทำเลยนะคะ โอเคเนาะ นะคะ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ
คุณครู ครับ ผมแม่ผมไม่อยู่ครับก็เป็นแบบการถ่ายรูปก็ต้องใช้แม่ผมอะครับเพราะว่าแม่ผมไปฉีดยา
คะ อะไรนะลูก
แม่ผมไปฉีดยาก็ต้องถ่ายรูปก็ต้องเป็นมือถือของแม่ผมอะครับ
อะไรนะลูกครูงงครับลูก
มือถือของแม่ผมนะครับ ก็ต้องถ่ายรูปส่งในของมือถือของแม่ผมเท่านั้น
โอเค
เป็นแบบแม่ผมก็ไปฉีดยาครับ
นะคะโอเคโอเคให้ส่งภายในวันนี้แล้วกันเนาะนักเรียนนะคะ โอเคนะคะถ้าใครไม่มีคำถามแล้วนะคะคุณครูก็นะคะก่อนจะจบการเรียนการสอนในวันนี้เนาะก็อยากจะนะคะขอนะคะให้กำลังใจนักเรียนทุกคนที่จะไปสอบในวันพรุ่งนี้นะคะว่าให้ตั้งใจนะคะเป็นโอกาสของหนูแล้วนะคะทำให้ดีที่สุดนะคะนักเรียนตั้งใจเนาะโอเคนะคะแล้วก็ขอให้สอบผ่านนะคะเป็นนักเรียนยุพราชนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ